ลุงลุงถลุงข่าวมวย มื้อนี้สิพามาวิเคราะห์การชกระหว่างคู่พี่น้องที่พลัดพรากอย่างคนเหล็กของไทยจังบังสัน เสกสรร อ.ขวัญเมือง ที่เรามีคิวนัดชกเจอกับคนเหล็กจากพม่าที่มีนามว่าไอ้ซอลินอู ทั้งที่ยังบ่ได้ดูก็รู้ได้เลยว่าคู่นี้สิม่วนสิมันอย่างแน่นอน เพราะสไตล์การชกของทั้งสอง ลุงลุงรับรองว่าบ่มีเกียร์ถอย มีแต่สิปักหลักบนเวทีแลกหมัดแลกศอก โบนัสบ่ต้องบอกว่าบ่มีพลาด ลุงลุงสิพาไปเบิ่งสามฟอร์มหลังของสองพี่น้องนี่ว่าเป็นจังใดตามลุงลุงมาสิพาไปซอง มาเริ่มที่เสกสรร อ.ขวัญเมือง คนเหล็กจากประเทศไทย คนบ่ยอมคน ซึ่งได้ฉายานี้มาจากสมัยลุยศึกในจอตู้ของช่องหลากสี นามนี้บ่มีไผบ่ฮู้จัก ซึ่งตั้งแต่ก้าวขาเข้ามาในวันแชมเปี้ยนชิพกะห้ำหั่นมาทั้งหมด สิบ ไฟต์ซึ่งผลงานดีเกินคาด พอใน สิบ ไฟต์บังสันของเฮาแพ้เพียงไฟต์เดียว แค่ฟังกะเฟี้ยวแบบสุดๆ โดยสามฟอร์มหลังบังสันได้เอาชนะคะแนนลิเวอร์แดดก่อนสิมาแพ้คะแนนให้กับนักชกของญี่ปุ่นอย่างยูทาโร่อาซาฮี แต่บังสันก็มาทำฟอร์มได้ไฉไลในนัดล่าสุด โดยการหยุดเลียมแฮร์ริสันจอดไปในยกที่สองแบบสวยงามบ่ต้องทำถึงโบนัสแตกตามระเบียบ ตัดมาทางด้านคู่ชกอย่างซอลินอู นักสู้จากประเทศพม่า ประเทศเพื่อนบ้านของเฮา ซึ่งตั้งแต่เข้ามาในวันแชมเปี้ยนชิพก็ทำให้แฟนๆติดอกติดใจในการชก เพราะมีความดุดันถึกทนทานจนคู่ต่อสู้ ยอมรับจากสถิติสี่ไฟต์ที่ทำการชกชนะน็อกสามไฟต์รวด โดยการดัดซ่านุ่มแดนประดิบอย่างมาซาโบชิซือฮาชิในยกที่ สาม ก่อนได้ไปจามหมัดเอาชนะน็อกฟาบิโอเลอิสในยกที่ สอง และฟอร์มเรายังดีต่อเนื่องด้วยการเอาชนะน็อกนักชกจากไทยจังแฝดอโยธยา พงศิริพีเคแสนชัยมวยไทยมาได้ จนได้มาประกบพบกับก้างชิ้นใหญ่จังนาบิว แต่ซอลินอูก็สุดจะต้านในความใหญ่แพ้คะแนนไปแบบสู้บ่ได้ในไฟต์ล่าสุด ซึ่งอายุอานามของคู่นี้ก็บ่ต่างกันห่างเพียง สอง ปี บังสัน สามสิบห้า ไอซอ สามสิบสาม ส่วนสูงก็ต่างกันเพียง หนึ่งเซนติเมตร บอกได้เลยว่าปากหัวตัวเท่ากันแบบเดะๆคู่นี้แฟนมวยมักไผกะคอมเมนต์ ส่วนลุงลุงบอกได้เลยว่าไผสิแพ้สิชนะ คู่นี้ก็น่าชมน่าดูเป็นอย่างยิ่ง ความมันเต็มสิบลุงลุงให้ สิบเอ็ดเพราะน่าจะมันเกิน
และลุงลุงก็ขอการันตีว่าคู่นี้ของแท้น้ำจิ้มไก่